Pizza Hut ค่ะ 1150 สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้มากับ รีวิวพิซซ่านะคะ Pizza Hut 1150 สั่ง Delivery ส่งถึงบ้านค่ะ ซื้อ1แถม1ใช่ไหม
ครับ
นี่ค่ะ ก็อยู่ช่วงโปร1แถม1ราคาเริ่มต้นที่299ค่ะ แต่ที่สั่งมาก็ มีอย่างอื่นมาด้วยค่ะ นี่ชิ้นนี้ก็จะเป็นเค้ก อันนี้เราซื้อต่างหากใช่ไหม ของละกี่บาทอันนี้
อันนี้159อันนี้149
<laughs> อ๋อ สั่งเค้กให้แม่ แล้วของตัวเองคือ น้องอย่าเปิดเสียงสิของน้องอะ่ะ เวลานี้แม่จะได้ไม่ต้องไปลบเสียงออก มันเปิดยากเปิดเย็น โอ้ก็ติดเทปไว้ด้วยติ มันก็กลัวหก นี่ของวัยรุ่น คือไก่นิวออร์ลีนเนาะ ว้าว ถาดใหญ่แถมถาดกลาง
สั่งถาดกลางแล้วก็แถมถาดใหญ่
อ๋อ สั่งถาดกลางแถมถาดใหญ่
อันเนี้ยถาด ใช่ไหม
นี่นู่นนะนู่นใหญ่กว่าไง อันนี้คือเขาเรียกว่าหน้าอะไรที่สั่งไป
อ๋ออันนี้ถาดกลางเออ
คือ
อันนี้ในบิลก็มี ให้จะหยิบบิลขึ้นมาดู
ไม่รู้เรื่องเลยแม่นี่
อันนี้
วัยรุ่นรำคาญ นี่คือถาดกลาง
Spicy Chicken Barbecue
แถมถาดใหญ่ นี่แบบ
อันเนี้ยสั่งถาดแรก
ว้าว อันนี้สั่งถาดแรก แล้วก็ได้อีกหนึ่งถาด อันนี้ดูถาดใหญ่กว่าเนาะ
ไม่ค่อยมีอะไร
อ๋อ <laughs> มันใหญ่แต่แป้งอะเนาะ ก็แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ แล้วก็มีอะไรมาให้อีก นี่ ว้าว นี่กองนี้เลย กองตรงนี้เลย แล้วนี่คือถุงเปล่า ก็ประมาณนี้ หมดนี่กี่ตังค์
787.
787กับพิซซ่าหนึ่งถาดใหญ่ หนึ่งถาดกลาง ไก่หนึ่งกล่อง แล้วก็เค้กอีกหนึ่งกล่อง คือเสียงอะไรอะน้องมี่ น้องมี่ เกิดเหตุระทึก น้องมี่ทำอะไร กับ Pizza Hut Pizza Hut กับโปรโมชั่น 1 แถม 1 ราคาเริ่มต้นที่ 299 นะคะ มาฝากกันแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ